อาโหลจินจั
นะเฮ้ยเฮ้ย
ง อาโหลน้องนาวา อุ้ยยิ้มหล่อด้วยเว้ยมาเที่ยวหายายเหรอลูกอะพายายปองออกบ้านเหรอ เดินวันแรกเป็นไงคุณยาย
บิงยะบังยายมิดแล้ว
โอ้โห กำลังใจคุณยายคุณยายแก้มอุ่นปุ่นเลยนะฮะ
มา เจออากาศภายนอกสักที
เอ้ยแดด
วันนี้เดินมาไกลด้วยนะเนี่ย
แดดเริ่มดีแล้ว
เดินมาบ้านยายจ๋าเนี่ยโอ้ย
ไอ้ยา ไอ้ยาแค่จะขึ้นแล้วนะจะเป็นหนุ่มแล้วนะ เริ่มคันแล้วนะ
สวัสดีครับบอกเลยสวัสดีครับยายยายตาตาสวัสดีคร
เฮีย สวัสดีครับยายยายั
บ
นี่น้องนาวาครับผม
สวัสดีครับ
นี่ทุกคนถึงยายคิดถึงยายปองยายปองมาแล้ววันนี้ยายปองมาแล้วครับผม โอ้ยน่าเป็น
นี่แหละครับนี่แหละครับเนี่ยเอาเวลาของฉันไปหมดเลย
ก็พอดีเลยไงหายเหงา
หายเหงา
ลืมทุกสิ่งทุกอย่าง <laughs> ว้าวุ่นทุกวัน
ขนาดไปหาหมอบอกฉันนอนไม่ค่อยหลับจัดยานอนหลับให้หน่อยเออจัดไปนะแต่ว่าเธอต้องกินเวลาที่ ลูกเธอมีคนเลี้ยงไอ้หลานเธอมีคนเลี้ยงเขาบอก
เหนื่อยมากก็ปล่อยให้แม่เลี้ยงเองก็พักด้วยเราอายุมาก
แต่เริ่มดีขึ้นแล้วเพราะตอนนั้นมันไม่ค่อยได้หลับได้นอนร่างกายมันก็ยังชินเนาะ
พยายาม เลย ใช่ เนี่ยหน้าตาสดชื่นแล้ว
ตอนนี้เริ่มแบบเริ่ม
ทีนี้แก้มเปาๆแข่งหลานแล้วเพราะจะได้เอามีแรง
ง่วง เริ่มง่วงแล้ว
นะ แก้มเต็มแข่งหลานแล้วความสุขสบายใจขึ้นแล้
ใครเอาไปช่วยเลี้ยงหน่อย
ว ฮ่อฮ่อฮ่อ
ใครเอาไปช่วยเลี้ยงหน่อย
อีกหน่อยยายจ๋าจะอุ้มไม่ได้นี่หลังเดี้ยงอ่ะเนี่ย ฮะ ฮะ
ที่บ้านก็ใช้ไอ้นั่นไงไอ้กระเป๋าอ่ะมีที่นั่ง
ยายปองไม่ต้องโยคะเลยออกกำลังกายโยกขึ้นโยกลงจบเลยเนี่ย คนเดียวนี่เลยเนี่ยฮะ โอ้ โตเป็นหนุ่มแล้วครับผมแป๊บๆกี่เดือนแล้วนะ
จะ5 เดือนละ
5 เดือนแล้วครับ
อีกไม่กี่วันที่ 15
ยายปองหลงหลาน
14 15 5 เดือน
ชีวิตเมียชีวิตยาย นะเลี้ยงแม่มันแล้วก็เลี้ยงลูกมันนำโอ้ยคือกันเลยนะ สินสอดก็บ่ได้จากบ้านโอ้ยคือกันเลย
สินสอดก็ไม่ได้นะแถมยังนี้ต้องจ่ายนะเนี่ย
เออ
เดี๋ยวก็ไปอุ้ยเสื้อผ้าน่ารัก
อย่าปากดังอย่าปากดังเดี๋ยวเขามีให้
เดี๋ยวก็จะย้อนเอาก็อยากซื้อให้เองนี่
เออนะอยากหลงเองนี่อย่าบ่นมากนะเดี๋ยวเขาเอาหนีนะ เสียใจเลยนะเนาะตาปอปอเนี่ยมันไม่ใช่ลูกเรานะแต่ยายใจจะขาด
ร้อยยายต้องเตรียมเก็บเงินไว้ทำดั้งแล้วเนี่ย
เออโอ้ย
คนไม่มีดั้ง
นะเดี๋ยวเขาก็คืน ไอ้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 
ผิดหูผิดตาไหมตั้งแต่คราวนั้น
อี ยิ้มเหรอ ใช่อิ่มมากหล่อเขาหล่อตีตีเจ้าเนี้ยแต่ตาโต